สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้ผมจะพามาดู ต้น หัวแคคตัสนะครับ อยู่ในกระถางมานานนะครับ และทีนี้ เจ้าของเขานะครับ ไม่ได้เปลี่ยนดินมานานมากนะครับ ขายให้ และทีนี้ไปเยี่ยมบ้าน ก็เลยไปดูให้เขา ก็เลยนำมา เพื่อที่จะเปลี่ยนดินใหม่นะครับ แต่พอแกะออกมาแล้วเนี่ย เอากระถางออกมาแล้วนะครับ ดึงขึ้นมาออกง่ายมาก เพราะอะไร เพราะในดินนะครับ ในดินเก่า เป็นรังมดนะครับ มดคันไฟไปทำรังอยู่ในนั้นนะครับ มันก็เลย กินรากน้องเขาหมดเลยนะครับ ตามวิดีโอที่ประกอบนี้เลยนะครับผม คือรากนะครับ เป็น รังมดเต็มไปหมดเลย ยั่วเยี้ยเลย ก็เลยทำการนี่ครับ ล้างน้องเขาแล้วก็ ตัดรากใหม่แล้วก็ทาน้ำยาเร่งรากไปนะครับ รอเวลาที่จะชำลงดินใหม่นะครับ ก็ขอ เตือนทุกคนนะครับ เราควรที่จะเปลี่ยนดินทุกๆหกเดือนนะครับผม ต้องเปลี่ยนดินเขานะครับ เจ้าของเขาอาจจะรดน้ำเยอะเกินไป หรือดินไม่ค่อยโดนแดดนะครับ มันก็เลย ชุ่มฉ่ำตลอดเวลา แล้วก็ มันเป็นอุณหภูมิเหมาะสำหรับการสร้างรัง ของมดนะครับ มันก็เลย กินรากไปหมดเลย เผลอๆกระถางแถวนั้นนะครับ อาจจะมีรังมดเยอะเลยนะครับ ใครที่ปลูกนะครับ ก็หมั่นคอยดูแล สังเกตดูดินนะครับ เอาเขามาตากแดดบ้าง ถ้าปลูกในกระถางนะครับ รังมดนะครับ เป็นอันตรายมาก สร้างในดินกินรากแคคตัสหมดเลยนะครับ ของเราซื้อมาหัวแพงๆนะครับ สูญเสียได้ เพราะว่ามดคันไฟนี่ก็เยอะแยะเลยนะครับผม เนาะ วันนี้ก็เอามาเป็นอุทาหรณ์ สำหรับคนที่ปลูกดูนะครับผม อืม เราต้องคอยหมั่นดูแลสังเกตนะครับ โอเค วันนี้ก็ขอลาทุกคนไปก่อน วันนี้ก็ขอมาเตือน เป็นอุทาหรณ์เป็นตัวอย่างไว้นะครับผม คอยดูแลน้องเขาดีๆนะครับผม โอเค วันนี้ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับผม